สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crypto News นะครับ วันนี้ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เรามาเอ่อเจาะลึกสถานการณ์ตลาดคริปโตกันหน่อย ช่วงนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ตลาดมันดูนิ่ง ๆ นะ เหมือนจะเงียบ ๆ ไปหน่อย แต่คำถามคือ ความนิ่งแบบนี้เนี่ย มันมีสัญญาณอะไรซ่อนอยู่ข้างในหรือเปล่า หรือว่ามันแค่พักตัวเฉย ๆ เรามาเริ่มจากตัวเลขที่สะท้อนอารมณ์ตลาดกันก่อนเลยดีกว่า Fear and Greed Index ล่าสุดนี่เอ่ออยู่ที่ สี่สิบสอง
ค่ะ สี่สิบสอง ก็คือโซน neutral หรือว่าเป็นกลางๆ นะคะ
ใช่ครับ ขยับจากเมื่อวานนิดหน่อยจาก สี่สิบ แต่ก็ถือว่าเย็นลงเยอะเลย ถ้าเทียบกับอาทิตย์ก่อนนู้นยัง หกสิบสอง อยู่เลยนะ โซน Greed
ใช่ค่ะ ตอนนั้นยังคึกคักกว่านี้เยอะ
และไอ้เลข สี่สิบสอง นี่ ถ้าเทียบกับปีนี้ที่เคยลงไปต่ำสุดๆ แถว สิบห้า คือ Extreme Fear เลยนะ หรือตอน peak ๆที่ แปดสิบแปด Extreme Greed เนี่ย มันก็อยู่กลางๆ จริง ๆ นะครับ ความเป็นกลางแบบนี้เอ่อมันบอกอะไรเราเหรอครับ เหมือนคนกำลังแบบยืนมองมองเราดูอยู่
ใช่ค่ะ อารมณ์ประมาณนั้นเลย คือคำว่า neutral ตรงนี้เนี่ย มันไม่ได้แปลว่าตลาดมันซบเซาแบบไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณมากกว่าว่าไอแรงขายหนักๆก่อนหน้านี้มันเริ่มเอ่อเริ่มเบาลงแล้ว แล้วช่วงแบบนี้ล่ะค่ะที่เอ่อนักลงทุนรายใหญ่หรือที่เราชอบเรียกกันว่าวาฬนะคะ เขาอาจจะกำลังแบบทยอยเก็บของเงียบๆก็ได้
อ๋อ คือช่วงที่คนส่วนใหญ่ยังลังเล แต่รายใหญ่อาจจะเริ่มขยับ
มีความเป็นไปได้ค่ะ แล้วก็มีข้อสังเกตจากอดีตนะคะ คือดัชนี เอฟ แอนด์ จี เนี่ยมันมักจะวิ่งตามราคาจริงนิดหนึ่ง ช่วงที่ดัชนีมันอยู่ neutral นานๆ อย่างเอ่อช่วงกุมภาถึงเมษาที่ผ่านมาเนี่ย หลายทีมันก็พิสูจน์ว่าเป็นจังหวะเก็บของที่ดีเหมือนกันนะคะสำหรับคนมองยาวๆ
น่าสนใจครับ แสดงว่าความนิ่งนี่เอ่อก็ไม่ได้แย่เสมอไปสินะครับ ทีนี้มาดูอีกข้อมูลหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน มูลค่าตลาดรวมหรือ Market Cap ข้อมูลล่าสุดวันที่ สิบสี่ ตุลาเนี่ย อยู่แถวแถว สามจุดแปดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ ลดลงจากต้นเดือนไปเอ่อเกือบสี่แสนล้านดอลลาร์เลยนะ อันนี้ดูเผินๆก็น่าห่วงเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราต้องดูคู่กันไปเลย แล้วก็น่าสนใจมากๆ ก็คือปริมาณการซื้อขายหรือ trading volume อะค่ะ ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงล่าสุดเนี่ยยังค่อนข้างสูงนะคะ ประมาณ สองแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์
โอ้โห ยังเยอะอยู่เลย
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี้มันสำคัญนะคะ มันบอกว่าเออมันยังมีการซื้อขายเปลี่ยนมือกันค่อนข้างคึกคักอยู่ ไม่ใช่ภาพแบบตลาดตายคนแห่เทขายทิ้งอย่างเดียวหรือ panic sell แบบนั้น
อ๋อ เข้าใจละ คือถึงแม้ราคารวมๆหรือ Market Cap จะลง แต่คนก็ยังซื้อซื้อขายขายกันอยู่ ไม่ได้หนีหายไปหมด
ถูกต้องค่ะ แล้วถ้าเราลองดูกราฟราคาประกอบนะคะ จะเห็นว่าเอ่อราคาเหมือนจะลง แต่ก็มีการดีดกลับขึ้นมาได้เร็วเหมือนกันนะ เป็นพักๆ มันไม่ใช่ภาพของตลาดที่แบบหมดแรงซื้อไปเลย แต่เหมือนเอ่อตลาดกำลังหาทางอยู่มากกว่ากำลังเลือกทางว่าจะไปทางไหนต่อดี
อืม เหมือนกำลังวัดใจกันอยู่
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ ทีนี้ถ้าเราลองเอาข้อมูลทั้งหมดมาเเอ่อกลั่นดูนะคะ ประเด็นสำคัญก็น่าจะมีสัก สอง ข้อ หนึ่ง คือสภาวะ neutral ตอนนี้ที่คนส่วนใหญ่ยังลังเลลังเลเนี่ย มันอาจจะเป็นโอกาสให้คนที่เอ่อมองเห็นอะไรบางอย่างก่อนคนอื่น เพราะตลาดยังไม่ได้กลับมาร้อนแรงเต็มที่
ครับผม
สอง ก็คือถึง Market Cap จะลด แต่ Volume ที่ยังสูง มันบอกว่าตลาดยังมีสภาพคล่องยังมีการเคลื่อนไหว แรงขายรอบใหญ่ๆเนี่ยอาจจะผ่านช่วงแรกไปแล้วก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีข่าวร้ายหรือ FUD อะไรใหม่ๆ มากดดันเพิ่มอีก ตลาดก็อาจจะกำลังสร้างฐานราคาใหม่ รอจังหวะไปต่อ
ฟังดูแล้วสรุปก็คือ ตลาดตอนนี้มันอยู่ในช่วงเอ่อชั่งใจลังเลกันจริง ๆ นะครับ แต่ถ้าดูจากข้อมูลทั้งอารมณ์ตลาดที่เป็นกลางๆ กับ volume ที่ยังไม่หายไปไหนเนี่ย มันก็ชวนให้คิดเหมือนกันว่า เอ๊ะ หรือนี่จะเป็นแบบความเงียบก่อนพายุลูกใหม่อะไรทำนองนั้น
ใช่เลยค่ะ เห็นด้วยมาก ๆ ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย การมีสติสำคัญที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ต้องตามข้อมูลใกล้ชิด วิเคราะห์ดีๆ อย่าเพิ่งหวั่นไหวไปตามอารมณ์ตลาดง่าย ๆ นะคะคำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องเก็บไปคิดกันต่อก็คือไอ้ความนิ่ง ๆ ที่เราเห็นตอนนี้เนี่ย มันกำลังเป็นการสะสมพลังเพื่อจะเอ่อโตต่อไปข้างหน้า หรือเป็นแค่ความสงบแป๊บเดียวก่อนจะเจอความผันผวนรอบใหม่กันแน่
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าคิดมาก ๆ ครับ เอาละครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเรา แล้วก็เอ่อจะได้ไม่พลาดข่าวสาร ข้อมูลเชิงลึกดีๆ ในโลกคริปโตกันนะครับสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ